รักเธอนิรันดร์ แล้วก็ร้องว่าอะไรต่อนะเจ๊ ไม่เอาไม่เปิดไฟ มา พี่เรียกร้องไงต่อ
ฟ้าอาจจะกัน
ไม่ใช่
ร้องไงวะแม่นี่คือเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นพี่การร้องเมื่อกี้ ไปแล้วเจ๊
ยังติดพอสฉึก
ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน
นี่มันพี่แบงค์วงการแล้ว
แต่ในใจฉัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจ ฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ
แอคคาราบาว
รักเธอนิรันดร์